สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการทีเด็ดบอลหลังโกล์รายวันบอลสเต็ปสามโดยมีผมอาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลงเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับเพื่อนๆครับวันนี้เป็นวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนที่จะไปฟังวิเคราะห์เจาะลึกกันในวันนี้ก็อย่าลืมเช่นเคยนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe และก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆจากอาจารย์เคนโดในทุกๆวันเลยครับ ก่อนอื่นเลยครับเพื่อนๆครับอาจารย์ก็ขออนุญาตพาไปสรุปผลกับคู่บอลเมื่อวานนะครับอ่าสเต็ปเราเกือบแตกอีกแล้วนะครับเกือบแตกครับก็เมื่อวานนี้เข้าไปสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งนะครับเดี๋ยวอาจารย์พาไปสรุปผลกับคู่บอลเมื่อวานที่อาจารย์ให้ไว้นะครับสามตัวมีอะไรบ้างนะครับอ่าคู่แรกนะครับก็ไกยาลี่พบกับสเปเซียครับคู่นี้อาจารย์ให้ลองสเปเซียนะครับหน้าครึ่งลูกลบสิบครับผลปรากฏจบที่สองประตูต่อสองนะครับก็คู่นี้กินเต็มนะครับใครที่ไปแยกเดี่ยวไว้ตัวเดียวก็ ยินดีกับเพื่อนสมาชิกด้วยครับส่วนคู่ที่สองนะครับเป็นซามโดเรียพบ เอ ซี มิลานคู่นี้ เอ ซี มิลานต่อครึ่งลูกลบสิบนะครับอาจารย์ให้ลองซามโดเรียครับโอ้ผลปรากฏว่าเป็น เอ ซี มิลานนะครับชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับคู่นี้ไม่ผ่านนะครับพร้อมกับสกอร์สูงที่อาจารย์ให้ไว้ก็ไม่ผ่านนะครับเมื่อวานนี้ ก็บรรจบที่ หนึ่งศูนย์ นะครับสกอร์ต่ำครับอาจารย์ก็ขออภัยด้วยครับคู่นี้ส่วนคู่สุดท้ายนะครับก็คู่เวสต์แฮมพบกับเลสเตอร์คู่นี้ไฮไลท์เลยนะครับ อา อาจารย์ให้เวสต์แฮมนะครับให้ต่อเดี่ยวทีเด็ดด้วยนะครับแยกเดี่ยวตัวเดียวไปที่เวสต์แฮมด้วยครับเมื่อวานนี้ก็ผลปรากฏว่าจบที่เวสต์แฮมชนะไปสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับหน้าหน้าราคาหน้าน้ำเสมอเวสต์แฮมนะครับคู่นี้ใครไปแยกเดี่ยวตัวเดียวก็ยินดีด้วยนะครับผลประกอบการเมื่อวานนี้คือสามตัวก็เข้าไปสอง อ่าแพ้ไปหนึ่งนะครับยังไงก็ก็ผลกำไรก็ยังพอมีกำไรนะครับ อ่าหักลบแล้วก็โอเคอยู่ครับพอได้ไปต่อครับยังไม่ต้องกู้บังนะครับก็ยินดีกับเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับก็ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับวันนี้เราก็ต้องต่อสู้กันอีกครับทุกอ่าฟุตบอลมีทุกวันนะครับมามันไม่ไม่น่ากลัวตรงไหนเลยนะครับส่วนอีกช่องทางหนึ่งครับอาจารย์ก็ฝากไว้ด้วยนะครับที่ทีเด็ดบอลเคนโดโชเดี่ยวเน้นบอลตัวเดียวครับที่นั่นนะว่าเมื่อวานอาจารย์ให้เข้านะครับเดี๋ยวไปตามฟังกันที่ช่องนั้นด้วยนะครับส่วนที่ห้อง วี ไอ พี ครับก็ยินดีกับเพื่อนสมาชิกที่ห้อง วี ไอ พี ด้วยเมื่อวานตัวเดียวนะครับเน้นๆอาจารย์ก็ให้ไปที่เวสต์แฮมชนะสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับก็ยินดีกับเพื่อนสมาชิกที่อยู่ในห้อง วี ไอ พี ของอาจารย์ด้วยเมื่อวานนี้ใครกดใครตามใครติดตามก็ เฮงเฮงรวยๆกันทุกคนนะครับใครอยากติดตามอาจารย์ที่ห้อง วี ไอ พี หรืออยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี หรืออยากได้คู่บอลแบบ วี ไอ พี ส่วนตัวกับอาจารย์เลยนะครับก็แอดไลน์ไปที่ เคนโดโคตี้ เจ็ดแปดเก้า ครับที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้าเพียงท่านทำตามกติกาที่อาจารย์ให้ไว้นะครับท่านก็จะได้เข้ากลุ่มและได้รับ วี ไอ พี ของอาจารย์กันแบบฟรีๆทุกๆวันนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นหรือว่าใครที่จะสนับสนุนอาจารย์หรือเข้าร่วมทายผลที่เดียวกับอาจารย์ก็ไปที่ แอท copa เจ็ดแปดเก้า ครับหรือที่หน้า Facebook ก็เคนโดโคตี้นะครับฝากติดตามกันไว้ด้วยครับ สำหรับทีเด็ดบอลหลังโกล์รายวันบอลสเต็ปสามวันนี้ครับอาจารย์ก็จะพาไปวิเคราะห์เจาะลึก กับศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับวันนี้มีสามคู่ครับก็สามคู่สามตัวนะครับทำเป็นสเต็ปสามครับอาจารย์ขอแจ้งไว้นะครับท่านไหนที่ชอบสเต็ปสอง จะแยกเดี่ยวหรือสเต็ปสเต็ปสองสเต็ปสามสเต็ปสี่ก็ แล้วแต่ตามใจชอบเลยนะครับอ่าไขว้ไปไขว้มาได้ครับตามที่อาจารย์ให้นะครับก็เราเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยนะครับวันนี้เริ่มกันที่คู่แรกกันเลยนะครับคู่แรกก็เป็นการพบกันระหว่าง พี เอส วี ไอนด์โฮเฟ่น พบกับเบนฟิก้านะครับเตะเวลาตีสองของบ้านเราครับไปดูฟอร์มของทั้งคู่ครับก่อนที่จะมาเตะกันในวันนี้นะครับพวกเขามีอย่างไรกันมาบ้างนะครับเริ่มกันที่เจ้าบ้านครับ พี เอส วี ไอนด์โฮเฟ่น ฟอร์มหกนัดหลังสุดของพวกเขานะครับก็มีชนะมิดตี้แลนด์สามต่อศูนย์ชนะอาแจกสี่ต่อศูนย์ชนะมิดตี้แลนด์อีกครั้งนะครับหนึ่งต่อศูนย์ชนะอาเมโลสองต่อศูนย์แพ้เบนฟิก้าสองต่อหนึ่ง แล้วก็ชนะคัมบูกนะครับสี่ประตูต่อหนึ่งครับนัดล่าสุดนะครับก็เป็นการชนะห้าแพ้หนึ่งครับส่วนทีมเยือนเบนฟิก้าครับฟอร์มของพวกเขามีอย่างไรมาบ้างนะครับก็มีชนะสปาร์ตักมอสโกครับสองต่อศูนย์ชนะ โมไลเลนเซ่นะครับสองต่อหนึ่งกลับมาชนะสปาร์ตักมอสโกอีกครั้งสองต่อศูนย์ชนะอาลัวก้าครับสองต่อศูนย์ชนะ พี เอส วี ไอโอเฟนนะครับที่เจอกันวันนี้มาครับสองต่อหนึ่งแล้วก็ล่าสุดนะครับชนะวิเซนเต้ครับ สองประตูต่อศูนย์ก็เป็นการชนะหกนัดรวดเลยครับสำหรับเบนฟิก้า ส่วนสถิติของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมาครับย้อนไปดูก็เป็นเบนอ่าเบนฟิก้าชนะ สี่หนึ่ง เสมอ สองสอง พี เอส วี ชนะ สามหนึ่ง และนัดล่าสุดนะครับเจอกันเมื่อวันที่สิบเก้าเดือนแปดปีสองหนึ่งครับนัดแรกที่เจอกัน ในรายการนี้นะครับก็เป็นเบนฟิก้าครับเปิดบ้านชนะ พี เอส วี ไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับ ผลสี่ครั้งที่เจอกันก็เป็น พี เอส วี ชนะได้หนึ่งครั้งเบนฟิก้าชนะไปสองครั้งแล้วเสมอกันหนึ่งครั้งนะครับ ส่วนรอบแรกที่เจอกันก็เป็นเบนฟิก้าชนะมาก่อนนะครับสองประตูต่อหนึ่งก่อนที่จะมาเตะกันในวันนี้นะครับส่วนราคาคู่นี้นะครับออกมาเป็นอย่างไรแล้วเราจะเลือกเชียร์ทีมไหน ไปดูที่ราคากันเลยครับคู่นี้ เลทเปิดมาวันนี้ครับให้ พี เอส วี นะครับเป็นต่อครึ่งลูกลบห้าครับครึ่งลูกลบแปดเจ็ดครับอยู่ต่อกับ พี เอส วี ได้เต็มเสียเก้าสามครับอยู่รองเบนฟิก้าได้แปดเจ็ดเสียเต็มนะครับส่วนสูงต่ำเปิดมาที่สองลูกครึ่งลบสิบครับสองลูกครึ่งลบเก้าเจ็ดอยู่ต่อสูง เสียน้ำเก้าห้านะครับได้เก้าห้าเสียเต็มครับอยู่รองต่ำเบนฟิก้าได้เก้าเจ็ดเสียเต็มครับส่วนราคาของครึ่งแรกครับเปิดมาที่ให้ พี เอส วี ไอโอเฟน นะครับเป็นต่อเสมอควบครึ่งลบเจ็ดหกครับเสมอควบครึ่งลบห้าเนี่ยครับ ก็อยู่ต่อกับ พี เอส วี ไอโอเฟน ครึ่งแรกนะครับได้เต็มเสียแปดสี่อยู่รองเบนฟิก้าครึ่งแรกได้เจ็ดหกเสียเต็มครับ ส่วนสูงต่ำของครึ่งแรกเปิดมาที่หนึ่งลูกขาวนะครับหนึ่งลูกบวกเก้าหกอยู่ต่อสูงครึ่งแรกได้แปดแปดเสียเต็มนะครับอยู่รองต่ำครึ่งแรกได้เต็มเสียเก้าหกครับอาจารย์ขออนุญาตแจ้งนะครับสมาชิก สี่สิบห้านาทีนะครับทางขวามือเผื่อจะเลือกลงทุนกันถูกนะครับอันนี้เก้าสิบนาทีนะครับอาจารย์ขออนุญาตแจ้งครับอ่า full time ครับ อันนี้ฝั่งนี้ half time นะครับก็ สี่สิบห้านาทีได้เสียกันเลยนะครับรู้เฟืองกันไปเลยครับส่วนน้ำดำๆอาจารย์ขอแจ้งทุกวันนะครับ น้ำดำๆก็คือได้ได้ตามตัวเลขที่เขาขึ้นเลยนะครับแล้วก็เสียเต็มครับส่วนน้ำแดงๆนี่ครับก็ได้เต็มอย่างเดียวนะครับแล้วก็เสียตามตัวเลขครับหลายท่านจะได้จะได้เลือกลงทุนถูกนะครับเอ๊มันได้น้ำยังไงแล้วก็เสียน้ำแบบไหนนะครับก่อนที่จะเลือกจิ้มกันนะครับราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลงขอเลือกฟันธงไปที่ จะเลือกให้ต่อ พี เอส วี ไอโอเฟน ไปดีกว่าครับคู่นี้อาจารย์มอนะครับจากฟอร์มของทั้งคู่ถือว่าค่อนข้างดีทั้งคู่นะครับแต่ว่านัดแรกนะครับ พี เอส วี ไอโอเฟน บุกไปแพ้มาก่อนสองประตูต่อหนึ่งวันนี้ได้เตะในบ้านนะครับพวกเขามีดีแน่นอนนะครับ กับฟอร์มหกนัดหลังสุด ชนะไปถึงห้าแล้วก็แพ้ไปหนึ่งก็คือแพ้ให้กับเบนฟิก้าทีมนี้แหละครับส่วนเบนฟิก้านะครับหกเกมหลังสุดพวกเขาชนะรวดนะครับกับสถิติที่เจอกันมานะครับถือว่าค่อนข้างสูสี ผลัดกันแพ้ชนะมานะครับแล้วก็เสมอ แต่อาจารย์มองว่านะครับตัวผู้เล่นนะครับของ พี เอส วี กับขุมกำลังที่ยังมีอยู่นะตอนนี้นะครับอาจารย์ยังมองว่าไม่ได้เป็นรองเบนฟิก้านะครับเป็นต่อด้วยซ้ำนะครับวันนี้ได้กลับมาเตะในบ้านนะครับนัดที่สองแบบนี้อาจารย์มองว่ากับราคาครึ่งลูกลบห้าสูงต่ำเปิดมาที่สองลูกครึ่งลบสิบแบบนี้นะครับอาจารย์มองว่าวันนี้ พี เอส วี น่าจะยิงไปได้แน่นอนครับนัดที่แล้วนะครับที่เจอกัน แพ้มาก็แบบเบียดนะครับนำก่อนด้วยนะครับก็ วันนี้นะอาจารย์ก็มองว่านะครับในบ้าน พี เอส วี ไอโอเฟน มีสามแต้มแน่นอนครับกับราคาครึ่งลูกอาจารย์จึงเลือกว่าให้ต่อ พี เอส วี ไปดีกว่าครับวันนี้พวกเขาเก็บชัยได้แน่นอนครับจึงเลือกว่าให้ต่อไปครับคู่นี้ สำหรับคู่ที่สองวันนี้นะครับก็เป็นการพบพบกันระหว่างลูโดโกเลสนะครับพบกับมัมโมครับไปดูฟอร์มของทั้งคู่ครับก่อนที่จะมาเจอกันในวันนี้นะครับเริ่มกันที่เจ้าบ้านนะครับโกเลสนะครับก็มีชนะ โซเบต้านะครับสามประตูต่อหนึ่งชนะ ซี เอส เค เอ สามศูนย์ เสมอโอลิมเปียกอสนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็กลับมาชนะโอลิมเปียกอสสี่ประตูต่อหนึ่ง แพ้มาโม่นะครับทีมที่เจอกันวันนี้สองต่อศูนย์แล้วก็ล่าสุดชนะโลโซเฟียครับห้าต่อศูนย์ครับก็เป็นการชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับส่วนทีมเยือนมาโม่ฟอร์มหกนัดหลังสุดของพวกเขามีชนะเรนเจอร์สองต่อหนึ่งเสมอฮัมสตักศูนย์ต่อศูนย์ชนะกลับมาชนะเรนเจอร์อีกนะครับสองต่อหนึ่งแพ้โกเตเบิร์กสองต่อสามชนะลูโดโกเตสเนี่ยครับสองต่อศูนย์แล้วก็ล่าสุดนะครับชนะเดอเกอร์ฟอร์ดครับสามประตูต่อศูนย์ก็เป็นการชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับส่วนสถิติของทั้งคู่ที่เจอกันก็หนึ่งนัดครับเป็นมาโม่นี่ครับ เฉือนชนะครั้งก่อนนะครับสองประตูต่อศูนย์ก็วันที่สิบเก้าเดือนแปดปีสองหนึ่งนี่ครับกับเป็นนัดแรกนะครับที่ชนะมาก่อนสองต่อศูนย์ ส่วนราคาคู่นี้นะครับออกมาเป็นอย่างไรและเราจะเลือกเชียร์ทีมไหนไปดูที่ราคากันเลยครับคู่นี้ เลทเปิดมาวันนี้นะครับให้ มัมโม่นะครับอ๋อให้เสมอโลโกเตสครับ ต่อบวกหน้าน้ำนะครับเสมอโลโกเตสอยู่รองมัมโม่ได้เต็มเสียเก้าสองนะครับอยู่รองอ่าอยู่ต่อโลโกเตสได้อ่า ได้แปดหกเสียเต็มครับอยู่รองมัมโม่ได้เต็มเสียเก้าสองครับส่วนสูงต่ำเปิดมาที่สองลูกครึ่งลบสิบครับสองลูกครึ่งลบเก้าสองอยู่ต่อสูงได้เต็มเสียเต็มนะครับน้ำ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นี่ครับแล้วก็อยู่ อ่าอยู่รองต่ำนะครับได้เก้าสองเสียเต็มครับส่วนราคาของครึ่งแรกเปิดมาให้เสมอ อ่าลูโดโกเตสนะครับก็บวกเก้าห้านี่ครับ อยู่รองมอโม ได้เต็มเสียเก้าห้าครับอยู่รองโลโกเตสครึ่งอยู่ต่อโลโกเตสนะครับครึ่งแรกได้แปดเจ็ดเสียเต็มครับ ส่วนสูงต่ำของครึ่งแรกเปิดมาที่หนึ่งลูกลบสิบครับหนึ่งลูกลบเก้าห้าอยู่ต่อสูงครึ่งแรก ได้เก้าเจ็ดเสียเต็มครับอยู่รองต่ำครึ่งแรกได้เก้าห้าเสียเต็มนะครับ ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้ อาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลงขอเลือกฟันธงไปที่ เลือกให้อยู่รองมาโม่ไปดีกว่าครับคู่นี้อาจารย์มองนะครับกับฟอร์มทั้งสองทีมค่อนข้างแตกต่างกันเยอะนะครับ ตามชื่อชั้นบอลยังไงมาโม่ก็ดูดีกว่านะครับนัดนัดแรกนะครับก็ชนะมาก่อนแล้วด้วยนะครับสองประตูต่อศูนย์วันนี้อาจารย์มองว่ายังไงก็ไม่แพ้ครับ ถึงถึงแต่ว่าจะไปเยือนนะครับอาจารย์มองว่ายังไงก็ไม่แพ้วันนี้ โอกาสที่มาโม่จะบุกไปย้ำชัยนะครับเป็นไปได้เยอะเลยนะครับกับราคาแบบนี้ให้เจ้าบ้านเป็นต่อหน้าน้ำแบบนี้อยู่รองมอโม่ได้น้ำด้วยนะครับอาจารย์จึงเลือกว่า ให้ลองมอโม่ไปดีกว่าครับคู่นี้ยังไงก็ไม่แพ้ครับ อาจารย์มองว่าน่าจะย้ำแค้นได้อีกวันแน่นอนครับวันนี้สกอร์ที่คาดก็น่าจะเป็นสักมัลโม่ชนะสัก สองหนึ่ง สามหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จึงเลือกว่าให้อยู่มัลโม่ไปดีกว่าครับคู่นี้ สำหรับคู่สุดท้ายวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างเฟเรนวารอซี่นะครับพบกับยังบอยเบิร์นนะครับ ไปดูฟอร์มของทั้งคู่ก่อนที่จะมาเตะกันในวันนี้นะครับฟอร์มหกนัดหลังสุด เริ่มกันที่เจ้าบ้านครับฟอร์มหกนัดหลังสุดพวกเขาก็มีชนะซอกิลิสนะครับสามต่อหนึ่งแพ้คีวาด้านะครับหนึ่งต่อสองชนะสลาเวียปาร์คสองต่อศูนย์แล้วก็มาแพ้สลาเวียปาร์คหนึ่งต่อศูนย์ ชนะโมเซ โดเวสนะครับสี่ต่อหนึ่งแล้วก็ล่าสุดนี่ครับก็คือแพ้ให้กับยังบอยเบิร์นทีมที่จะเจอวันนี้ครับสามประตูต่อสองก็เป็นการชนะสามแพ้สามนะครับส่วนทีมยังบอยนะครับฟอร์มหกนัดหลังสุดของพวกเขาก็มีเสมอกัสช็อปเปอร์ศูนย์ต่อศูนย์ อ่าเสมอ ซี เอฟ อาร์ คู หนึ่งต่อหนึ่งแพ้ ซีออนนะครับหนึ่งต่อศูนย์แล้วกลับมาชนะ ซี เอฟ อาร์ คู สามต่อหนึ่ง ชนะ อ่า เอฟ ซี ลิสเตานะครับสี่ต่อหนึ่งแล้วก็ล่าสุดนะครับก็มีชนะทีมนี้นะครับอ่าวาลอซี่นะครับสามประตูต่อสองเป็นการชนะสามเสมอสองแพ้หนึ่ง ส่วนสถิติของทั้งคู่ที่เจอกันก็มีหนึ่งนัดที่เจอกันนัดที่แล้วนะครับก็เป็นวันที่สิบเก้าเดือนแปดปีสองหนึ่งเป็นยังบอยเปิดบ้านชนะอ่า วาลอนซี่ไปสามประตูต่อสองนะครับนัดแรกที่เจอกันครับส่วนราคาคู่นี้ออกมาเป็นอย่างไร และเราจะเลือกเชียร์ทีมไหนไปดูที่ราคากันเลยครับคู่นี้ เลทเปิดมาวันนี้ครับ ให้ยังบอยนะครับเป็นต่อเสมอควบครึ่งขาวนะครับเสมอควบครึ่งบวกเก้าสิบเจ็ดนี่ครับก็อยู่ต่อกับเสียน้ำเก้าหนึ่งครับได้เก้าหนึ่งเสียเต็มอยู่รองวาลอนซี่ได้เต็ม เสียเก้าเจ็ดนี่ครับส่วนสูงต่ำเปิดมาที่สามลูกลบสิบครับสามลูกลบเก้าสาม อยู่ต่อสูง ก็เสียน้ำเก้าเก้านะครับอยู่รองต่ำเสียน้ำเก้าสามครับได้เก้าสามเสียเต็มอยู่สูงก็ได้เก้าเก้าเสียเต็มนะครับส่วนราคาของครึ่งแรกครับเปิดมาที่หน้าน้ำนะครับนี่ครับหน้าน้ำบวกสิบครับก็อยู่บางอยู่ยังบอยเบอร์นะครับเสียน้ำหกเจ็ดครับอยู่รองเฟเนเบเช่ครับยับได้ ได้เต็มเสียเจ็ดห้านะครับแล้วก็อยู่ต่อบางยังบอยได้หกเจ็ดเสียเต็มครับส่วนสูงต่ำของครึ่งแรกเปิดมาที่ ลูกควบลูกครึ่งลบสิบนะครับลูกควบลูกครึ่งลบเก้าสองอยู่ต่อสูงได้เต็มเสียเต็มนะครับได้น้ำ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ก็อยู่รองต่ำ เสียน้ำเก้าสองนะครับได้เก้าสองเสียเต็มครับนี่คือสี่สิบห้านาทีนะครับอาจารย์ขออนุญาตแจ้งนะครับ แล้วก็นี่เก้าสิบนาทีครับ ทางซ้ายมือเก้าสิบนาทีถึงได้เสียทางขวามือสี่สิบห้านาทีก็ได้เสียกันเลยนะครับส่วนน้ำแดงๆก็คือได้เต็มอย่างเดียวนะครับส่วนน้ำดำๆก็ได้ตามตัวเลขแล้วก็เสียเต็มนะครับ ที่ครับถ้า หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ก็คือได้เต็มเสียเต็มนะครับราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลง ขอเลือกฟันธงไปที่ เลือกให้ลองวาลอนซี่ไปดีกว่าครับคู่นี้อาจารย์มองนะครับ ฟอร์มนัดที่แล้วนะครับที่วาลอนซี่บุกไปเยือนยังบอยนะครับยังยิงได้ทั้งสองประตูนะครับวันนั้นแพ้ไปเบียดแค่สามประตูต่อสองวันนี้ได้มากลับมาเตะในบ้านครับอาจารย์มองว่าโอกาสที่จะพลิกชนะก็เป็นก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มีนะครับบอลคู่นี้ถือว่า สูสีกันเลยทีเดียวนะครับกลับมาเตะวันนี้ที่บ้านวาลอนซี่อาจารย์มองว่าให้ยังบอยมาต่ออ่าเสมอควบครึ่งขาวแบบนี้นะครับสูงต่ำเปิดมาที่สามลูกลบสิบอาจารย์มองว่าคู่นี้มียิงกันแน่ครับโอกาสที่อาจจะเสมอกันในเวลาก็เป็นไปได้เยอะนะครับ โอกาสที่วาลอนซี่จะพลิกชนะก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับบอลคู่นี้ออกได้ทั้งสามหน้านะครับเพราะว่าวาลอนซี่ไม่มีทางเลือกครับวันนี้ยังไงก็ต้องบุกสถานเดียวได้มาเตะในบ้านด้วยนะครับมองว่าไม่น่าแพ้นะครับวันนี้อาจารย์จึงเลือกว่าให้ลองวาลอนซี่ไปดีกว่าครับคู่นี้ สรุปผลสเต็ปสามนะครับวันนี้ทีเด็ดบอลหลังโกรายวันบอลสเต็ปสามวันนี้นะครับสเต็ปสามตัวที่อาจารย์ให้ไว้ก็คือ ให้ต่อ พี เอส วี ให้ลองมัลโม่และให้ลองวาลอนซี่ไปครับรับทรัพย์แน่นอนครับวันนี้หรือว่าท่านไหนนะครับที่จะแยกบอลเดี่ยวเน้นบอลตัวเดียวนะครับอาจารย์ก็ขอเลือกไปที่ให้ลองมัลโม่ไปครับแยกเดี่ยวตัวเดียวนะครับส่วนท่านไหนที่ชอบฟุตบอลสูงต่ำนะครับเลือกจิ้มสูงต่ำอาจารย์ก็ขอเลือกไปที่คู่ พี เอส วี นะครับให้ต่อสกอร์สูงครับคู่ พี เอส วี ไอนด์โฮเฟ่นกับเบนฟิก้าครับกับราคาสองลูกครึ่งลบสิบนะครับอาจารย์มองว่าทั้งคู่นี้นะครับวันนี้มียิงกันแน่นอนครับใส่กันอุตลุดแน่นอนเพราะว่าเจ้าบ้านยังไงก็ต้องบุกนะครับวันนี้ อาจารย์หนึ่งมองว่าวันนี้สกอร์สูงก็เป็นไปได้สูงนะครับคู่ พี เอส วี ส่วนแยกเดี่ยวตัวเดียวก็ให้ อ่าให้ลองมัลโม่นะครับมองว่ายังไงก็ไม่แพ้ครับวันนี้ส่วนสเต็ปสามก็วันนี้คือ พี เอส วี มัลโม่วาลองซี่ครับแล้วก็อ่ารับทรัพย์แน่นอนครับคืนนี้ย้ำนะครับเพื่อนๆว่านี่คือความคิดเห็นและทัศนะส่วนตัวของอาจารย์เพื่อนๆท่านไหนมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรหรือเห็นต่างยังไงครับ ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันที่ใต้คลิปได้เลยนะครับขอแบบสุภาพสุภาพนะครับทุกท่านไม่ว่ากันครับทุกท่านหรือว่าท่านไหนนะครับที่อยากพูดคุยส่วนตัวกับอาจารย์หรืออยากได้ทีเด็ดส่วนตัวกับอาจารย์หรืออยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ของอาจารย์ก็แอดไลน์ไปที่ เคนโดโคตี้เจ็ดแปดเก้าได้เลยครับที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้าแล้วเพียงท่านทำตามกติกาที่อาจารย์ให้ไว้ ท่านก็จะได้เข้ากลุ่มและได้รับ วี ไอ พี ของอาจารย์กันแบบฟรีๆทุกๆวันนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นหรือว่าค่าท่านไหนนะครับที่จะร่วมสนุกทายผลไปที่เดียวกับอาจารย์หรือร่วมสนับสนุนอาจารย์ก็แอดไปที่ แอด copa เจ็ดแปดเก้าครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับเพียงท่านแจ้งว่าอาจารย์เคนโดแนะนำมาท่านก็จะได้รับโบนัสพิเศษและสิทธิพิเศษมากมายเลยนะครับในนั้นแอดกันเข้ามาเยอะๆได้เลยครับ สำหรับทีเด็ดบอลหลังโกรายวันบอลสเต็ปสามวันนี้ครับผมอาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลงก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับอ๋ออย่าลืมนะครับทุกท่านก่อนที่จะเลือกจิ้มบอลนะครับก็ฝากดูหน้าน้ำกันด้วยนะครับ เพราะว่าอ่าบอลฟุตบอลนะครับ อาจารย์ทำไว้แต่เช้าทุกวันนะครับ ราคาตกดึกแล้วอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ คู่ไหนที่มันขึ้นขึ้นสูงสูงลงต่ำๆลึกๆนะครับ ก็ถ้าเรายกได้เราก็ยกนะครับ ไม่จำเป็นต้องเลือกจิ้มทุกคู่นะครับ ฟุตบอลมีเยอะแยะ เราก็ต้องใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับ ดูที่ราคาหน้าน้ำกันอีกทีเลือกจิ้มยังไง ถ้าคู่ไหนราคาเป็นไปตามที่คาด ก็ลุยกันได้เลยนะครับ ท่านไหนจะแยกสเต็ปเป็นสเต็ปสองสเต็ปสามสเต็ปสี่ก็ตามนั้นได้เลยครับ แล้วแต่ทุกท่านชอบเลยนะครับสำหรับทีเด็ดบอลหลังโกล์รายวันบอลสเต็ปสามวันนี้ครับ ผมอาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลงก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เล่นหากันแบบมีสติทุกท่านนะครับ เฮงๆรวยๆทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ สวัสดีครับ